สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP UPDATE ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลย อยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP LIVE สำหรับวันนี้ก็เช่นเดิมเลยนะคะเรายังคงมีเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมในรอบรั้วของราชมงคลพระนครนำมาอัปเดตให้ติดตามรับฟังกันเช่นเคยค่ะสำหรับข่าวแรกนะคะมาดูกันที่ราชมงคลพระนครค่ะได้ไปร่วมงานสัปดาห์แลกเปลี่ยนการศึกษาจีนอาเซียนประจำปี 2024 ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปรินทร์บุญกนิษฐ์ค่ะรองอธิการบดีฝ่ายบริหารวิจัยและพัฒนานวัตกรรมพร้อมด้วยดร.ธนาพลรัชตากุลพัฒน์ประธานหลักสูตรการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศนานาชาติและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิริการติระสุวรรณวาสีค่ะหัวหน้างานวิเทศสัมพันธ์คณะบริหารธุรกิจนะคะในฐานะที่เป็นคณะผู้แทนของราชมงคลพระนครเข้าร่วมงานสัปดาห์แลกเปลี่ยนการศึกษาจีนอาเซียนประจำปี 2024 ในระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 สิงหาคมที่ผ่านมาที่เมืองกุ้ยหยางมณฑลกุ้ยโจวสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะโดยงานนี้ก็จัดขึ้นโดยรัฐบาลจีนนะคะเพื่อเป็นการเสริมสร้างความร่วมมือทางการศึกษาแล้วก็ยังจะเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศในภูมิภาคอาเซียนแล้วก็จีนด้วยโดยในวันที่ 22 สิงหาคมค่ะคณะผู้แทนราชมงคลพระนครนะคะได้ไปเข้าพบกับอธิการบดีและคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยกุ้ยโจวเพื่อหารือเกี่ยวกับการสร้างความร่วมมือทางวิชาการร่วมกันระหว่างสถาบันพร้อมทั้งได้มีโอกาสนำเสนอนะคะทางการศึกษาให้กับนักศึกษาต่างชาติรวมไปถึงการส่งเสริมการแลกเปลี่ยนนักศึกษาและบุคลากรและในโอกาสนี้นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปรินทร์บุญกนิษฐ์ยังได้รับเกียรติให้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ในงานนี้ด้วยค่ะส่วนวันถัดมาค่ะดร.ธนพลรัชตากุลพัฒน์ได้นำเสนอในหัวข้อการแนะนำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครและหลักสูตรนานาชาตินะคะที่เปิดรับสมัครนักศึกษาต่างชาติด้วยเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยแล้วก็หลักสูตรที่มีความหลากหลายรวมถึงเปิดกว้างสำหรับนักศึกษานานาชาติที่สนใจศึกษาต่อที่ราชมงคลพระนครของเราด้วยสำหรับการร่วมงานในครั้งนี้นะคะก็นับได้ว่าเป็นโอกาสสำคัญมากๆเลยนะคะในการที่เราจะได้ส่งเสริมภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัยบนเวทีนานาชาติพร้อมทั้งยังได้สร้างความร่วมมือที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นระหว่างราชมงคลพระนครกับสถาบันการศึกษาของจีนอีกด้วยค่ะ มาดูกันที่ข่าวต่อไปนะคะ เป็นการจัดอบรมพัฒนาและบริหารหลักสูตรตามแนวทาง OBE รองรับตลาดแรงงานและกำลังคนสมรรถนะสูงค่ะ โดยสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนค่ะ ได้มีการจัดโครงการ การพัฒนาและบริหารหลักสูตรตามแนวทาง Outcome Based Education หรือว่า OBE นะคะ ได้มีนางสาวรุ่งฤดีตรงต่อศักดิ์ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน เป็นประธานเปิดงาน ซึ่งก็มีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้การดำเนินงานหลักสูตรของมหาวิทยาลัย สามารถที่จะเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตร พ.ศ. 2565 ตอบสนองภารกิจของมหาวิทยาลัย ในการผลิตบัณฑิตที่มีศักยภาพ แล้วก็ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานค่ะ รวมถึงกำลังคนนะคะที่มีสมรรถนะสูง โดยผู้บริหารคณาจารย์ และก็ผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง ในด้านหลักสูตรและการประกันคุณภาพ สามารถที่จะนำความรู้จากโครงการอบรมนี้นะคะ ไปพัฒนาหลักสูตร แล้วก็สามารถที่จะดำเนินงานหลักสูตร และประกันคุณภาพ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของหลักสูตรให้ได้มีคุณภาพ มีความทันสมัยได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โดยเรื่องที่อบรมกันนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบหลักสูตร ที่มุ่งเน้นผลลัพธ์การเรียนรู้ เทคนิคการจัดทำผลการเรียนรู้ของหลักสูตร รวมไปถึงเทคนิคในการจัดทำผลลัพธ์การเรียนรู้รายวิชาด้วย โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.วิเชียร ชุติมาสกุลนะคะ อาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมชัย หิรัญวโรดม ที่ปรึกษามหาวิทยาลัย ด้านหลักสูตรและการประกันคุณภาพ และดร.นริศรานาคเมธี อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้แล้วก็ฝึกปฏิบัติในหัวข้อเรื่อง การออกแบบหลักสูตรที่มุ่งเน้นผลลัพธ์การเรียนรู้ เครื่องมือและการวิเคราะห์ความต้องการจากกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย การฝึกปฏิบัติการวิเคราะห์ความต้องการจากผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย เทคนิคการเขียนผลลัพธ์การเรียนรู้ รวมถึงการฝึกปฏิบัตินะคะในเรื่องของการเขียนผลลัพธ์การเรียนรู้ระดับหลักสูตร แล้วก็การเขียนผลลัพธ์การเรียนรู้ระดับรายวิชา โดยกิจกรรมนี้นะคะก็มีผู้ร่วมโครงการที่เป็นบุคลากรนะคะกว่า 90 คน ที่โรงแรมเดอะคาวาลิคาซารีสอร์ทจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะ มาดูข่าวจากทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะ ที่จัดอบรมเพื่อเสนอทุนสำหรับนักศึกษา ปฏิบัติสหกิจศึกษาในต่างประเทศค่ะ โดยคณาจารย์สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ สาขาวิชาอุตสาหกรรมการบริการอาหาร และบุคลากรงานสหกิจศึกษาฝ่ายวิชาการ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ ได้ร่วมกับทางบริษัท IEO จำกัดนะคะ โดยคุณลินดี้พันพฤกษ์และคุณทอมค่ะ บริษัท Happy Inter Education จำกัด โดยคุณจริยาวันอุยยานุกูลนะคะ แล้วก็ทีมงาน บริษัท World Wings จำกัดค่ะ โดยคุณณัฐธิดาชัยลังกาและทีมงาน จัดอบรมค่ะ เพื่อเสนอทุนสำหรับนักศึกษาปฏิบัติสหกิจศึกษา และฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ด้านของอาหารแล้วก็งานบริการในโรงแรม ในประเทศสหรัฐอเมริกา ภัตตาคารระดับสูงที่ประเทศฝรั่งเศส รวมถึงประเทศญี่ปุ่นด้วย เพื่อเป็นแนวทางให้กับนักศึกษาของเรานะคะ สามารถที่จะได้รับทุนในการไปปฏิบัติสหกิจศึกษานะคะ รวมไปถึงฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ได้ประสบการณ์ที่โรงแรมภัตตาคารนะคะ ระดับสูงในต่างประเทศนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนคร ที่ฝนได้หยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟัง ได้ติดตามรับฟังกันในวันนี้ค่ะ สามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP LIVE วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ